Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อระบายน้ำถึงต้องกลม Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่ ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่ ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทนะครับ เหมือนเช่นเคยมาพร้อมกับพี่นิ่ม พี่นา แล้วก็พี่จ้อนะครับ กับรายการ Did You Know Show ครับ วันนี้ครับคนแรกเลยมาเจอกับคุณผู้ชมคือพี่นาครับ จะพาไปดูนะครับว่าอาหารแช่แข็งที่พวกเราทานกันอยู่เป็นประจำเนี่ยมีวิธีทำอย่างไร แล้วทำไมถึงเก็บไว้ได้นานๆครับ ส่วนพี่นิ่มวันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมหลังจากทานข้าวเที่ยงทีไรง่วงนอนทุกทีพี่นิ่มมีคำตอบครับ ส่วนพี่จ้อครับหนุ่มวิศวกรของเราอยากรู้ครับว่าถ้ามดเดินเข้าไปในไมโครเวฟมันจะรอดตายหรือเปล่านะครับเป็นไงครับคุณผู้ชมแต่ละหัวข้อน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคำอธิบายตามหลักการทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าเข้าใจง่ายแน่นอนในรายการ Did You Know Show ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมแทบจะทุกท่านแหละครับน่าจะเคยรับประทานอาหารแช่แข็งใช่ไหมครับเอาออกมาจากตู้เย็นเจาะรูหรือไม่ก็เปิดฝาเข้าไมโครเวฟกินได้เลยครับง่ายแล้วก็สะดวกนะครับแต่ทราบกันไหมครับว่าขั้นตอนการทำอาหารแช่แข็งเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ไปดูกันครับ
โอ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย อ่านข่าวสามมิติทุกทีเลยต้องเที่ยงคืนถึงบ้านจ้อเก็บไว้กินปะเนี่ย ต้องกินหมดแล้วแน่ๆเลย นี่อะไรเนี่ย เกี๊ยวแช่แข็ง ก็แปลกดีนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีพวกกุ้งแช่แข็งปูแช่แข็งปลาแช่แข็งแล้วเราต้องไปทำกับข้าวแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งแปลว่าต้องเอามาทำให้ร้อนก่อนแล้วก็มาทำให้เย็น เขาทำกันยังไงอยากรู้ไหมคะ อาหารแช่แข็งหรือว่า frozen food เป็นกรรมวิธีการแปรรูปอาหารอย่างหนึ่งค่ะเพื่อถนอมอาหารให้คงความสดแล้วก็รักษาคุณภาพโดยการลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่า-18 องศาเซลเซียส ที่ต้องต่ำกว่า-18 องศาเซลเซียสก็เพื่อยับยั้งการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสื่อมคุณภาพของอาหารนั่นเองค่ะ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งหลายรูปแบบในท้องตลาดเช่นผักผลไม้เนื้อสัตว์แต่ที่เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นก็คืออาหารที่ปรุงสุกแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่อาหารสดนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารปรุงสุกเรียบร้อยแล้ว จึงเอาไปแช่แข็ง นี่ถือเป็นการแปรรูป2ต่อ เอ๊ะเขาทำกันยังไง ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมวัตถุดิบที่จะนำไปปรุงสุก เช่นเนื้อสัตว์ผักสดแล้วก็เครื่องปรุง เตรียมให้พร้อมตามสูตรของอาหารนั้นๆเลยค่ะ โดยวัตถุดิบเนี่ยจะผ่านการตัดแต่งแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดี จากนั้นก็นำวัตถุดิบทั้งหมดเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงสุกในภาชนะขนาดใหญ่ที่จัดเตรียมไว้ในอุณหภูมิตั้งแต่100 องศาเซลเซียสขึ้นไป อาหารได้รับการปรุงสุกเรียบร้อยก็จะถูกส่งลำเลียงเข้าสู่กระบวนการบรรจุลงกล่อง เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการแช่แข็ง กระบวนการแช่แข็งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดค่ะ โดยอาหารสุกที่บรรจุอยู่ในกล่องจะถูกลำเลียงเข้าสู่เครื่องแช่แข็งขนาดใหญ่ที่เรียกว่า IQF ซึ่งจะทำให้อาหารนั้นแข็งภายในไม่กี่วินาที พออาหารถูกแช่แข็งเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่การเช็คอุณหภูมิอีกครั้ง ซึ่งจะต้องต่ำกว่า-18 องศาเซลเซียส แล้วก็ผ่านขั้นตอนการตรวจจับสารโลหะเพื่อความปลอดภัย หลังจากนั้นก็จะเอากล่องอาหารไปหุ้มพลาสติกใส แล้วก็นำออกสู่ท้องตลาดต่อไปค่ะ เรียบร้อย โอ้ยร้อน เนี่ยแหละค่ะ อาหารสำหรับคนยุคใหม่ ที่ไม่ต้องเสียเวลาปรุงนะคะ อนาคตเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ โดยเฉพาะอาหารที่เราเรียกว่าอาหารเม็ดหรือว่าแคปซูลนะคะ ซึ่งรับประทานเข้าไปแล้วก็อิ่มสบายไปนอนได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาแม้กระทั่งการอุ่นแบบนี้นะคะ
โอ
Did you know?
้ อย่างนี้นี่เองนี่ผมเพิ่งทราบนะคุณผู้ชมว่าเขาทำกันอย่างนี้นะครับอาหารแช่แข็งแต่ผมสงสัยครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราซื้อกับข้าวซื้อผักซื้อผลไม้มาแล้วกินเหลือจะเอาไปทำเป็นอาหารแช่แข็งเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าช่วงหน้ามีคำตอบครับ
Did you know?
ช่วงที่แล้วนะครับพี่นาพาไปดูวิธีการทำอาหารแช่แข็งแล้วหลายคนอาจจะยังสงสัยเหมือนที่ผมคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราซื้ออาหารมารับประทานผักผลไม้เสร็จแล้วอยากจะทำอาหารแช่แข็งที่บ้านบ้างเนี่ยทำได้หรือเปล่าคำตอบคือ ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าเราไม่มีเจ้าเครื่องนี้ครับ Individual Quick Freezing หรือว่า IQF เจ้าเครื่องนี้แพงไปครับเหมาะสำหรับทำเป็นอุตสาหกรรมซื้อมาไม่คุ้มหรอกครับคุณผู้ชมแต่มีคำแนะนำครับใช้ dry ice นะครับหรือว่าน้ำแข็งแห้งหาได้ทั่วไปเลยครับคุณผู้ชมเวลาไปซื้อไอศครีมเขาก็แถมมาให้นะครับเก็บไว้เอามาถนอมอาหารได้เพราะว่า dry ice เนี่ยเวลามันระเหิดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมันจะช่วยทำให้แบคทีเรียหยุดการเจริญเติบโตครับคุณผู้ชมถนอมอาหารได้นั่นเอง แต่นอกจาก dry ice จะช่วยถนอมอาหารแล้ว มันยังสามารถทำเป็นไอศครีมรับประทานได้ด้วยคุณผู้ชมครับวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาลองทำไอศครีมจากไดไอซ์กินเล่นกันดีกว่านะครับผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วคุณผู้ชมฮะนะพับแขนเสื้อเรียบร้อยครับมาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำไอศครีมจากไดไอซ์กันก่อนเริ่มต้นจากนี่ครับ สิ่งแรกน้ำตาลไอซิ่งนะครับคุณผู้ชมตักไว้เลยครึ่งถ้วยตวงนี่ผมตวงไว้แล้วนะครับน้ำตาลไอซิ่งครึ่งถ้วยตวงครับและเจ้านี่ครับ ครีม half and half นะครับคุณผู้ชมครับ นมครึ่งครีมครึ่งผมก็เพิ่งรู้จักเลยครับแต่จริงๆหาซื้อได้ง่ายๆเลยตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับใช้2ถ้วยตวงผมตวงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และพระเอกของเราครับคือเจ้านี่ฮะคุณผู้ชมฮะ dry ice หรือว่าน้ำแข็งแห้ง ผมย้ำนะอันตรายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม dry ice มันมาเป็นก้อนใหญ่ๆคุณผู้ชมต้องบดมันให้ละเอียดเล็กๆเลยเนี่ยผมบดมาอย่างละเอียดเลยนะฮะให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆเอาละและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีผสมอาหารเลือกได้ตามชอบใจครับคุณผู้ชมอยากได้กลิ่นไหนสีอะไรวันนี้ผมเลือกเป็นสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วกันนะครับมาลองทำไอศครีมกันนะ ขั้นตอนแรก ใส่ถุงมือซะหน่อยฮะจะได้ดูว่าสะอาดนะฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องจับ dry ice นะครับอ่ะ สิ่งแรกน้ำตาลไอซิ่งนะครับครึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไปนะครับหลังจากนั้นก็เป็นครีม half and half ที่ตวงไว้แล้ว2ถ้วยตวง ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆเราอย่าเพิ่งใส่ถุงมือเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะเอาไว้ตอนจับ dry ice ค่อยใส่นะ อันนี้ครับคุณผู้ชม สีผสมอาหารใช้แค่1ช้อนชาก็พอผมมีช้อนชามาด้วยนะครับ ช้อนชา teaspoon ใช้1ช้อนชา ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับทำไอศครีมนะครับกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวได้รู้กันครับ เทสีผสมอาหาร1ช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คนส่วนผสมทั้ง3นี้ให้มันเข้ากันครับคุณผู้ชมครับ มีที่คนมาด้วยนะครับก็คนมันครับให้มันเข้ากัน สีสดมากฮะคุณผู้ชมครับ พอคนไปได้สักแป๊บหนึ่งว่าเนี่ยเห็นไหมฮะเนื้อมันก็จะเข้ากันแล้วคุณผู้ชมดีฮะเนื้อมันเข้ากันแล้วครับ เข้ากันแบบนี้แล้วนะเอาละถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ นั่นคือการใส่ dry ice ลงไปนะครับย้ำอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมมันอันตรายใครที่จะทำกินเนี่ยต้องบดให้มันละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปแล้วมันก็จะมีควันออกมาอย่างนี้ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ เห็นไหมฮะ พอคนไปปุ๊บมันจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับผมเป่าลมให้ดูเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ เราคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแทบจะไม่มีควันออกมาครับ มันจะกลายเป็นเนื้อไอศครีม บอกตามตรงว่าผมนี่ตื่นเต้นมากเลยครับคุณผู้ชมครับเพิ่งเคยจะทำครั้งแรกมันจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นน้ำธรรมดาแต่พอไปสักแป๊บหนึ่งมันเหนียวขึ้นเรื่อยๆครับ เป่าลมเป่าลมนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มันเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิของ dry ice เนี่ยมันอยู่ที่ลบ79 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้น มันจะเย็นมากๆเลยย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันอันตรายนะครับเนื่องจากอุณหภูมิมากขนาดนี้นะฮะลบ79เนี่ยถ้ากินเข้าไปเป็นก้อนใหญ่ๆนี่ไม่ไหวนะฮะเราต้องทำให้มันเป็นก้อนเล็กๆละเอียดละเอียดเวลาเราคนเนี่ยมันก็จะได้ละลาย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 ออกมานะครับแล้วก็ไม่เหลือความเป็น dry ice ของมันอยู่เลยแล้วเราก็จะรับประทานได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับผ่านไป5นาทีเท่านั้นนะครับมันก็จะเหนียวกลายเป็นไอศครีมอย่างนี้เลยครับถ้าหากว่ามันไม่แข็งตัวคุณผู้ชมก็สามารถจะใส่ dry ice ลงไปเพิ่มได้นะครับแต่ว่าคำถามก็คือเจ้าไอศครีมจาก dry ice เนี่ยมันกินได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมคำตอบคือกินได้ครับเนื่องจากว่า dry ice มันก็คือคาร์บอนไดออกไซด์แข็งใช่ไหมครับเวลามันระเหิดออกไปมันจะทิ้งไว้แค่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอาหารก็เหมือนกับน้ำอัดลมคือมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้มันซ่าเป็นฟองขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่เราใช้ความเย็นจาก dry ice นี่แหละเป็นตัวทำให้พวกอุปกรณ์ต่างๆ icing half and half มันเย็นตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นไอศครีมนั่นเองเพราะฉะนั้นมันกินได้แต่ย้ำครับคุณผู้ชมครับต้องบด dry ice ให้ละเอียดเลยนะครับเวลาคนไปเนี่ยมันจะได้ระเหิดออกไปหมดเลยไม่เหลือ dry ice ไว้ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ๆเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วอันตรายนะครับเพราะอุณหภูมิมันลบ79องศาเซลเซียสครับเอาล่ะ ตักลงมาสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะให้ได้เห็นหน้าตาไม่มันน่าทานจริงๆคนจนเหนื่อยนะฮะคุณผู้ชม ผมคนจนหอบเลยนะ นี่ มันคือไอศครีมจากน้ำแข็งแห้งครับคุณผู้ชมครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นคือการชิมครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชิมให้ดูฮะ อ๋อไม่มีช้อนมาฮะไม่เป็นไรครับผมเอาช้อนตวงชิมเลยนะครับนี่คุณผู้ชมฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อร่อยนะคุณผู้ชมฮะ ไม่น่าเชื่อมันอร่อยจริงๆครับสรุปไอศครีมจากไดไอซ์อร่อยกินได้ทำง่ายที่บ้านครับคุณผู้ชมครับ กินไอศครีมทำเองนี่มันอร่อยอร่อยนะครับที่สำคัญสดชื่นสดชื่นครับแต่ปัญหาก็คือเวลาเรากินอาหารมื้อหลักโดยเฉพาะมื้อเที่ยงคุณผู้ชมครับกินเข้าไปทีไรง่วงทุกทีหลับที่ทำงานครับนี่แหละฮะอยากจะรู้เหลือเกินทำไมกินอาหารทีไรง่วงทุกทีพี่นิ่มครับ
Did you know? คุณรู้หรือไม่
คุณผู้ชมคะ อิ่มมากเลยค่ะ มื้อกลางวันนะคะ มักจะเป็นมื้อที่หนักที่สุดสำหรับนิ่มนะคะ คุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะว่าทานอาหารมื้อกลางวันทีไรปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันง่วง มันอยากจะพัก วันนี้ค่ะ Did you know ของเราคุณรู้หรือไม่จะหาคำตอบมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ว่าทำไมหลังจากทานอาหารมื้อกลางวันปุ๊บแล้วเนี่ยถึงเหนื่อยถึงง่วงแล้วก็อยากจะพักค่ะ เคยใช่ไหมคะที่หลังจากทานมื้อเที่ยงเข้าไปแล้ว เกิดอาการหนังท้องตึง หนังตาหย่อน ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือว่าอยากจะนอนพักแต่อย่างไรเลย เนี่ยแหละค่ะตัวการอยู่ที่นี่ ระดับน้ำตาลในร่างกายของคนเราค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดนั้นเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้ามันไม่เกิดสมดุล เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงจะส่งผลต่อความรู้สึกของตัวเราด้วย อาจจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น หรือว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียก็ได้ และนี่เป็นผลมาจากอาหารที่เรากินนั่นเองค่ะ ถ้าเราทานอาหารพวกแป้งและน้ำตาล หรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง อย่างข้าวขาว ข้าวเหนียว แต่กินอาหารที่มีโปรตีน เช่นเนื้อสัตว์ในปริมาณน้อย ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดก็จะสูงขึ้น และก็ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงทันทีหลังจากทานเสร็จใหม่ๆ เมื่อร่างกายเรามีปริมาณน้ำตาลกลูโคสสูงนะคะ มันจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าอินซูลิน อินซูลินจะออกมาเพื่อรักษาความสมดุลของระดับน้ำตาลไว้ค่ะ และเจ้าสารอินซูลินนี่แหละค่ะ จะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในสมองของคุณ ที่ชื่อว่ากรดอะมิโนทริปโทเฟน เพื่อจะสร้างสารเคมีที่เรียกว่าเซโรโทนิน ซึ่งเจ้าสารนี้เองล่ะค่ะ เป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกว่าง่วงนอน อาการเพลียและง่วงนอนจะเกิดขึ้นหลังจากทานอาหารประมาณสัก 2-4 ชั่วโมง เนื่องจากระดับน้ำตาลในเลือดที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเพื่อจะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ เราจะต้องปรับนิสัยการกินอาหารให้เหมาะสมค่ะ โดยเลือกกินอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ อาหารที่มีน้ำตาลต่ำก็ได้แก่ ข้าวซ้อมมือ ขนมปังโฮลวีต ธัญพืช เมล็ดถั่วต่างๆ และผักที่มีเส้นใยสูง เพราะว่าร่างกายจะค่อยๆย่อยและดูดซึมช้าๆ ทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน และก็ไม่รู้สึกว่าจะง่วงง่ายด้วยแล้วคนเราไม่ค่อยง่วงหลังจากกินอาหารมื้อเช้า ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราเพิ่งตื่นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมื้อเช้าเป็นมื้อแรกนะคะ การสะสมน้ำตาลก็ยังไม่ค่อยเยอะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากง่วงหลังอาหารมื้อกลางวัน ก็เลือกอาหารน้ำตาลต่ำๆทานค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีน อย่างชาหรือว่ากาแฟเนี่ยนะคะ ถ้าดื่มระหว่างมื้อกลางวันเนี่ยจะทำให้น้ำตาลในร่างกายคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงได้ง่าย เพราะฉะนั้นค่ะ น้ำเปล่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายที่สุดด้วย
Did you know?
อ๋อกินแล้วง่วงเนี่ยมันเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่นี่ผมก็เพิ่งทราบนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยเจอนะเราไปคุยอยู่กับเพื่อนบางคนไม่ได้กินอะไรมาซะหน่อยแต่อยู่ดีๆง่วงขึ้นมาแล้วก็หลับต่อหน้าต่อตาไปเลยอันนี้แปลกครับเรามีผู้เชี่ยวชาญมาตอบเรื่องนี้นะครับทำไมชอบง่วงกันจัง
ถ้าพูดถึงในสังคมปัจจุบันนะครับ อันที่แน่นอนเลยก็คืออันนี้ยังอาจจะไม่ใช่โรค แต่เป็นความประพฤติ ที่ไม่ค่อยดีของคนปัจจุบัน โดยเฉพาะวัยรุ่นก็คือพยายามที่จะไม่นอนกลางคืน นะครับ พยายามที่จะอยู่ดึกเกินไปนะครับ ขาดการนอนที่เพียงพอ ที่เรียกว่าเจอบ่อยแล้วกันนะครับ โรคแรกก็คือโรคที่เขาเรียกว่า หยุดหายใจระหว่างหลับ ไม่ทราบเคยได้ยินไหมนะครับ ก็คือ sleep apnea syndrome นะครับ พวกนี้ทำไมง่วงกลางวัน นะครับ คุณหยุดหายใจกลางคืน แต่ทำไมง่วงกลางวัน เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดการหยุดหายใจกลางคืนเนี่ยนะครับ หรือว่าขาดลมหายใจไประหว่างที่คุณหลับเนี่ย สมองเราจะตื่นขึ้นมา เพื่อช่วยทำให้การหายใจดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลายิ่งคุณเกิดการขาดลมหายใจบ่อยเท่าไหร่เนี่ย สมองมันก็จะต้องตื่นบ่อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณภาพการนอนเนี่ยจะไม่ดี นะครับ ก็เท่ากับคุณขาดการนอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกที่มีลักษณะอ้วน นอนกรนนะครับ นอนไปแล้วสำลักอากาศ นะครับ พวกนี้มีโอกาสที่จะง่วงกลางวันเยอะ ก็อีกสาเหตุหนึ่งที่เราเจอบ่อยนะครับ นอกจากเรื่องของการขาดลมหายใจระหว่างหลับแล้วเนี่ยก็คือโรคลมหลับ ภาษาอังกฤษก็เรียกโรค narcolepsy นะครับ โรคอันนี้เนี่ยจะเจอบ่อยในวัยรุ่นนะครับ อายุหมายความว่ามาเริ่มเป็น นะครับ อันนี้พวกนี้จะแรงมาก เพราะว่าการหลับนี่จะมาแบบกระทันหัน แล้วก็ไม่สามารถจะบังคับได้ นะครับ บางคนเนี่ยที่เราเจอมามักจะถูกส่งมาจากโรงเรียนว่าเด็กขี้เกียจ เรียนหนังสือเราก็หลับ ทำยังไงก็หลับ ยืนเข้าแถวก็หลับ นั่งเรียนก็หลับนะครับ อะไรก็หลับง่าย เพราะว่ามันเป็นความผิดปกติของการนอนที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราควรจะตื่น นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุใหญ่ๆนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นพวกสารยา ที่เราเจอบ่อยอีกอันหนึ่งนะครับ ยาทางระบบสมองหลายชนิด นะครับ ที่จะทำให้เกิดอาการง่วงนอนมากเกินไป นะครับ แล้วก็จะแยกใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ นี้ถ้าไม่ได้ตั้งใจอดนอนนะ เราก็ยังง่วงอยู่เนี่ย คือนอนเท่าไหร่ไม่พอพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ต้องควรจะปรึกษาแพทย์แล้ว
พูดถึงไมโครเวฟครับผมเชื่อว่ามีกันแทบทุกบ้านนะครับเอาอาหารเข้าไปอุ่นแป๊บเดียวทานได้เลยครับแสดงว่ารังสีความร้อนมันต้องรุนแรงมากนะครับ แต่ผมสงสัยครับว่าอย่างไมโครเวฟเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมีมดแบบนี้ถ้ามดมันเดินเข้าไปโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับแล้วเผลออุ่นไป มันจะรอดตายหรือเปล่าครับ
ถ้ามดเนี่ยค่ะเข้าไปในไมโครเวฟขณะที่ไมโครเวฟกำลังทำงานอยู่คิดว่ามันจะเป็นยังไงคะ
ความน่าจะเป็นนะคะ ไม่น่ารอดนะ เพราะว่ามันมีความร้อนจากไมโครเวฟที่มดเข้าไปแล้วอาจจะทำให้มดเกิดปฏิกิริยาแบบมันเป็นความร้อนปะเป็นคลื่นความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่ามันอาจจะได้รับบาดเจ็บอะ
น่าจะตายนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟมันมีรังสีแล้วมันก็ร้อนอ่ะ
ไม่น่าตายนะครับ ขนาดในตู้เย็นยังไม่ตายเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ หลากหลายความคิดเห็นมากมีทั้งตายทั้งไม่ตาย ผมว่าไปถามผู้รู้ดีกว่าคนนี้ครับ รู้ทุกเรื่อง พี่จ้อตายไม่ตายอ่ะ
ยังไม่ติ้งอีกเหรอเนี่ย โอ้ยจนพี่นาใกล้จะมาอยู่แล้ว โอ้มาแล้ว โอ้ย เห็นไหมล่ะ โอ้ร้อนร้อน ร้อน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 มากร้อนมาก โอ้ยจับไม่ได้เลยอะ แต่ทำไมมด หนึ่งสองสามเอาทำไมมดยังอยู่ครบหมดเลยอะทำไมมดมันไม่ตายเลยอะอยู่ในไมโครเวฟร้อนๆอะ
คำถามที่ว่าทำไมมดที่อยู่ในเตาไมโครเวฟที่กำลังทำงานถึงไม่ตาย ก่อนจะรู้เหตุผลนี้ เราต้องไปทำความเข้าใจกับการทำงานของเตาไมโครเวฟก่อน เตาไมโครเวฟจะผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วส่งคลื่นนั้นเข้าไปในเตา คลื่นที่ส่งเข้าไปจะสะท้อนไปมาภายในเตา เกิดการแทรกสอด หรือว่าเรียกง่าย ๆว่า การเสริมและหักล้างกันของคลื่นทำให้กลายเป็นคลื่นนิ่ง หรือว่า standing wave ภายในเตา แล้วเจ้าคลื่นนิ่งเนี่ยเป็นยังไงครับ คลื่นนิ่งเกิดจากการที่คลื่น2ขบวนที่มีแอมพลิจูดความยาวคลื่น และมีอัตราเร็วเท่ากัน เคลื่อนที่สวนทางกันในแนวเส้นตรงเดียวกัน และเกิดการรวมตัวกันตามหลักการของการรวมกันของคลื่น คลื่นนิ่งนี้จะไปทำให้โมเลกุลของน้ำในอาหารที่เราใส่เข้าไปในเตาสั่นสะเทือนครับ เกิดเป็นคลื่นความร้อนทำให้อาหารนั้นสุก อย่างไรก็ดี หากสังเกตจากที่จุดแดงๆ เราจะเห็นว่าจุดนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มันจึงไม่เกิดการสั่นสะเทือนของโมเลกุลน้ำในอาหาร ความร้อนจึงไม่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาหารนั้นจะสุกไม่สม่ำเสมอครับทำให้อาหารนั้นร้อนมากในบางจุด และยังดิบอยู่ในบางจุด และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจานในเตาไมโครเวฟถึงจะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เอ๊ะแล้วที่เล่ามานั้นเกี่ยวอะไรกับเหตุผลที่มดมันไม่ตายล่ะ ก็อย่างที่อธิบายไปนั่นแหละครับว่า จุดบนคลื่นนิ่งตรงนั้นเป็นจุดที่ไม่เกิดความร้อน มดที่มีขนาดเล็ก เมื่อมันรู้สึกร้อน มันก็มักจะหนีไปจากจุดที่ร้อน ซึ่งจะมีความเข้มของคลื่นน้อยกว่า
โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เล่ามดนี่ยิ่งกว่า Mission Impossible ในหนังฮอลลีวูดอีกนะ หลบแสงความร้อนจากเตาไมโครเวฟ เก่งจริง ๆ เลย นายเก่งมากเลยนะสมศักดิ์สมชาย
จ้า
ฮะ
ทำอะไรอยู่อะ
อุ่นเกี๊ยวกินนะดิ ก็พี่เขียนโน้ตไว้เนี่ย แล้วพี่ทำไมรีบกลับมาทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ผมทำรายการสเก็ตซะก่อนล่ะ
ก็งานมันเสร็จแล้วอะโทษที
ดีเลยเอาไป
เออแล้วเธอทำความสะอาดยังไมโครเวฟอะ
<laughs> พอดี ยังเลย กินก่อนเถอะนะเอา
แล้วเธออุ่นอาหารอย่างเงี้ยนะ
พี่ครับ นี่พี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นนักบ่นกันแน่โต๊ะอาหารทางนู้นนะครับ หมุนซ้ายครับ หมุนซ้าย โอเค นั่นขวาครับ ซ้ายครับทางนี้ครับ เออโอเค ตรงครับ ตรงตรง <laughs> มดเก่งจริง ๆ เลยอะ
ได้คำตอบกันแล้วนะครับ เพราะว่ามดมันตัวเล็กครับ มันเลยวิ่งหลบรังสีความร้อนได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ Quiz You Know นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้แก้วน่ารักจากรายการของเราเหมือน The Winner ที่เพิ่งจะได้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแหมดีใจที่สุดเลยนะฮะจากภาพครับ ตอบคำถามกันมาครับทำไมครับคุณผู้ชมหลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเข้าไปแล้วง่วงง่วงครับ A พักผ่อนไม่เพียงพอ B ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและ C ทานอาหารมากเกินไปกินเยอะว่าง่ายๆครับ A B หรือ C ส่งอีเมลมาบอกเรานะครับที่ didyouknowshow@alkalink.com อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เราจะได้ติดต่อกันได้ครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะพูดคุยกับเรานะครับ หลายช่องทางนะครับ Facebook ก็ส่งมาได้ อีเมลก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ และดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ทาง YouTube Channel ครับ ทั้งหมดคือ Did You Know Show นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
รู้หรือไม่ ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่ ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว Did you know คุณรู้หรือไม่
เอออร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย เออ อร่อยจริงๆ อร่อย อร่อย
Did you know คุณรู้หรือไม่